ไฟในสวนขวัญเราก็อ้าคุณอ้ำเล่นมุกนั่นเองนะคะ ก็ตัวแสดงหลักเนี่ยก็จะมีคุณอ้ำอธิชาตินะนางเอกของเราก็คุณแมทภีรนีนะคู่สองก็จะเป็นคุณต่ายณัฐพลแล้วก็น้องแจ็คกี้นะก็มาโอ้โหมาประชันบทบาทกัน
ค่ะ อื ม
ซึ่งทั้งสี่คนนี้เนี่ยเรื่องของดราม่าไม่มีใครแพ้ใครเลย
เก่งมาก
คุณอ้ำก็เก่งอยู่แล้วคุณแมทนี่โอ้โหจะให้บ้าก็บ้าได้
อืม ได้หมดได้หมด
ใช่ค่ะ
ร้ายก็ร้ายได้นะคะ ก็ต้องรอติดตามค่ะ
ค่ะ
แต่อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยแหละ ที่อยากจะเชียร์จริงๆ ได้กลับมาคู่กันสักทีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือละครเรื่องในสวนขวัญค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้คุณบอยปกรณ์มาประกบกับคู่จิ้นตลอดกาลน้องมาร์กี้ราศีนะจ๊ะ ก็จะทำให้ช่วงนี้เนี่ยไม่น่าล่ะ ไปถ่ายละครด้วยกันบ่อยเจอกันบ่อยอัพรูปด้วยกัน่บ่อยเล่นกันจึ้งจังจึ้งจังนี่แหละเดี๋ยวเราจะได้เห็นเร็วๆนี้ละ
ใช เอาล่ะเดี๋ยวเรามีสัมภาษณ์นักแสดงด้วยนะทั้งคุณบอยของคุณตอนนะคะรวมไปถึงน้องมาร์กี้ด้วยนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
ครับผมก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เอ่อเกี่ยวกับอะไรดีความจริงแล้วรวมๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ทั้งทางฝั่งของนางเอกด้วย
ครอบครัว ค่ะ
แล้วก็
ใช่ของ
พี่นางเอกด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งของพระเอกด้วยก็จะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวค่อนข้างเยอะครับผมของผมก็ความจริงแล้วในเรื่องเล่นเป็นลูกเจ้าของหมู่บ้านครับที่ที่มาร์กี้เขาย้ายเข้ามาอยู่แต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความที่ผมมีปมในครอบครัวอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองเท่าไหร่ทุกคนก็จะเข้าใจว่าเป็นแค่คนจัดสวนเป็นคนเปิดร้านขายต้นไม้อะไรเงี้ยครับผมฮะ
เป็นคนสวย ค่ะทางหนูจะเป็นหวานหวานเป็นคนแบบขี้น้อยใจคิดเยอะแล้วก็มีดราม่าเยอะด้วยค่ะ จะเป็นคนไม่ค่อยพูดกลับบ้านร้องไห้อย่างเดียวพอ <laughs> คือเวลาเราเล่นกับคนที่สนิทอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็มันจะง่ายขึ้นเพราะว่าแบบเวลาร้องไห้แล้วจะไม่ค่อยอายอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ ง่ายขึ้นหน่อยค่ะ
ความจริงเรื่องนี้ก็โตขึ้นนะครับแบบว่าในเรื่องหมายถึงว่าด้วยอายุของตัวละครด้วยแล้วก็โทนของละครด้วยก็จะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจะแบบว่าเวลากวนกันก็จะไม่ได้กวนกันแบบใช้หน้าตาอะไรเงี้ยกวนกันด้วยคำพูดหรือว่าท่าทางมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ก็กุ๊กกิ๊กจะแบบหวานๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้ว
ใช่ใช่
ช่วงช่วงที่แบบว่าอยู่กันสองคนอะไรเงี้ยก็จะมีบ้าง
ไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราจะไม่เสียงดังนะคะ
ด่าทุกคนในเรื่องอ่ะ
ด่าหมดด่าหมดเลยโดยเฉพาะพี่พี่กบทรงศิลป์หนูขอโทษนะคะ
เออ อืม
หนูไม่ได้ตั้งใจ โดนหนูด่าหนักมากเลย แล้วก็โดยเฉพาะมากกี้เนาะแบบประกรณ์โดนหมด
โดนหมดทุกคน
สามีก็โดนด่านะคะ ก็ในเรื่องก็เล่นเป็นอ่าแฟนนะคะอีกแล้วก็มีลูกสองคนด้วยนะ ไม่มีฉากไหนเบาค่ะ รับรองว่ามันทุกฉากจริงๆ
อืม
ในเรื่องรับบทเป็นพี่ชายมาร์กี้ครับแล้วก็จะเป็นสามีของเมจิด้วย character ก็จะเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยเอาไหนไม่รับผิด
ค่ะ
อืม
ชอบแล้วก็จะเป็นคนขี้เหล้าเมายากลับบ้านดึกไม่เลี้ยงลูก
อืม
ดิฉันถึงเป็นแบบนี้ไงคะทุกคน
ใช่ไหม
เจอหน้ากี้ทีไรก็แบบว่าทะเลาะกัน
ที่ด่าออกไป
ใช่
ทุกครั้ง
แล้วเจอกี้ทีไรก็จะเถียงกันตลอด เถียงกับพ่อบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เป็นพี่ชายที่เหมือนกับเป็นคนที่ยังเด็กอยู่อะ
ค่ะ
แบมือขอเงินพ่อตลอดอะไรเงี้ยแล้วเมียก็ไถเงินตลอดอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ยังมีภาระหน้าที่เหมือนว่าเป็นละครครอบครัวที่ในปัจจุบันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องเงิน แล้วก็ลามไปถึงในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็การพูดจาการพูดคุยในครอบครัวอาจจะไม่ลงรอยกัน วันนี้ก็อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตัดสินดีกว่านะคะ ทุกอย่างมีเหตุและผลดูจากละครเรื่องนี้แล้วเอาไปปรับใช้ให้ในครอบครัวของคุณมีความสุขค่ะ
อืม
มันก็เป็นเรื่องของครอบครัวประมาณสามครอบครัวที่แบบว่า
ค่ะ
เออ
มี
ไปไป
มี
ปัญหา
มามาใช่
ครอบครัว
คือแล้วไปไปมาเนี่ยทั้งสามครอบครัวเนี่ยมีความเกี่ยวโยงกันหมดเลยเหมือนกับเป็นเครือญาติกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันสะท้อนถึงปัญหาหลายอย่างของครอบครัวในปัจจุบันนี้ด้วยเงี้ยแล้วก็
ใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องความสุขของคนในครอบครัวด้วยอืมใช่ใช่ใช่
แต่ไม่หนักมากไม่หนักมากละครจะจะไม่ค่อยหนักมากจะสบายสบายเบาๆค่ะ
ฮะ
สบายเหรอ
สบายสบาย
บอยเคยบอกว่าเรื่องเนี้ยมาประกบคู่กับมาร์กี้อะจูบจริงแน่นอน
ค่ะ โอ้
โอ้ยในบทในบทมันไม่มีอะสิ
ย อื
ไม่มีในบทก็แบบว่าคือเรื่องนี้เอ่อเวลาหวานๆกันมันก็จะแบบไม่ได้แบบโอ้โหแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นใช่ใช่จะเป็น
ม ค่ะ ค่ะ มีนิดนิดหน่อยหน่อย
แบบทั้งคู่เป็นคนปากหนักทั้งคู่เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยครับจะแบบว่าแบบไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าแสดงออกกันเท่าไหร่มากกว่า
แต่ตอบเหมือนเสียดายนะที่ไม่มี
ค่ะ <laughs>
เฉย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 ๆก็เรียกว่ารวมแบบว่าตัวพ่อตัว
เอ อ
รวมรวมตัวพ่อตัวแม่งั้นเลย
แม่เลย เยอะมากๆครับแล้วก็เนื้อเรื่องก็น่ารักมากบทน่ารักมากยังไงฝากติดตามชมนะครับในสวนขวัญ
ใช่ค่ะ อืม ได้ค่ะเร็วๆนี้เดี๋ยวพวกเราทุกคนจะรีบถ่ายทำให้เร็วที่สุดนะคะ
ครับผม
โอ้ยไม่ต้องห่วงค่ะเขาไม่ได้มี love scene หนักๆเขาไม่ต้องกลัวว่าเขาจะจูบจริงเขาว่าเบาๆเพราะทั้งสองคนเนี่ยปากแข็งทั้งคู่ความหวานก็อาจจะแบบนิดๆหน่อย
ใช่ เออแต่ว่าตอนที่ให้สัมภาษณ์ใน วี ที อาร์ นี่เราก็แอบจิ้นนะ
ๆเออ
เวลาที่แบบเขาให้สัมภาษณ์ไปมองหน้ากันไปแล้วก็ก็อยากให้เป็นแฟนกันนะถ้าเขาไม่มีแฟนอยู่แล้วน้องมากกี้อ่ะอืม
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
ทำไมอะคุณต่อ
น้องมากกี้อ่ะเขามีคนรู้ใจอยู่แล้วอย่าไปทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกแล้วปล่อยให้เขารักกันไปคุณบอยก็ปล่อยให้เขาโสดต่อไป
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องราวของการผิดศีลธรรมใช่ไหมคะ
มันจะไม่ดีมันจะไม่ดีด้วยความเป็นเรื่องราวของความอิจฉาของเราเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อค่ะ <laughs> เอาล่ะพักเบรกสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะยังมีข่าวบันเทิงแซ่บๆรอกันอยู่ช่วงหน้าค่ะ
ขอขอบคุณ True Move H สาม จี Plus ชีวิตอิสระชีวิต True Move H
หน้าตากับผิวพรรณเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ คือแบบเป็นเด็กต่างจังหวัดที่แบบงองแงงงองแงงวิ่งเล่นเตะบอลอะไรดำๆอย่างเงี้ยตอนนี้อะครับผมวิ่งเข้าวุฒิศักดิ์ครับใสๆหล่อๆที่สุด ที่สุดเลย
ความหล่อสร้างได้ วุฒิศักดิ์
ปากบอกไม่คบแต่ประกาศตัดความสัมพันธ์ จะเป็นประเด็นอะไรติดตามได้จากหนังสือพิมพ์ของเราฉบับนี้ เลิกชัวร์หมากตัดวิว ประกาศลั่นกลางกองถ่าย ใครมือที่สามคิมเบอร์รี่เกี่ยวด้วยไหม หน้าเงินเจมมาละครยังไม่ on ออกลายซะแล้ว เบนซ์ห้าล้านกระแตยันเจ้าของตัวจริง ผู้ใหญ่สั่งเจมส์จิเบรกรัก กระหึ่มโลกใบเตยแรง วางแผงแล้วที่ทุกแผงหนังสือและเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา